ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคม ก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคม เลข 5 ตัวตรงออก 09910 09910 เลข 3 ตัวบนออก 910 910 เลข 2 ตัวบนออก 10 10 เลข 2 ตัวล่างออก 54 54 54 ครับ ฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยเฉพาะกิจประจำงวดวันที่ 21 สิงหาคม เลข 3 ตัวบนออก 910 910 เลข 2 ตัวบนออก 10 เลข 2 ตัวล่างออก 54 54 54 ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยถูกหวยกันทั่วหน้านะครับ